สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่สวนมะม่วงหิมพานต์นะครับทุกคน จะพาทุกๆคนมาชมดูสวนมะม่วงหิมพานต์ ก็คือระยะเริ่มออกดอกแล้วนะครับทุกคน เราจะเดินดูรอบๆนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่ต้นมะม่วงหิมพานต์เริ่มทำการเริ่มติดดอกนะครับ เรามาเดินชมกันเลยนะครับทุกคน ปีนี้นะครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ในการติดดอกนะครับทุกคน ก็เริ่มติดดอกแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ จะเดินชมนะครับทุกคน พาทุกคนมาดูนะครับ หลายๆต้นนะครับ ภายในสวนก็กำลังเริ่มติดดอกประมาณนี้นะครับทุกคน จะพาทุกๆคนเดินชมดูนะครับ ซึ่งภายในสวนนะครับทุกคน ก็จะปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งจะปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ เริ่มจะดอกแล้วนะครับทุกคน แล้วจะพาทุกๆคนเดินดูนะครับ เราจะมาดูในส่วนของลำต้นนะครับทุกคน ซึ่งปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ดูในส่วนของลำต้น ลำต้นสมบูรณ์นะครับ ซึ่งจะปลูกระยะห่างนะครับทุกคนของต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ประมาณ 7 เมตรนะครับทุกคน ระยะห่างของต้น บางต้นก็ 7 เมตร บางต้นก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ ด้วยความที่ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ก็สังเกตเห็นจะมีคราบปลวกนะครับทุกคน ขึ้นตามต้นมะม่วงหิมพานต์ จะเป็นการปลูกแบบธรรมชาติโดยอาศัยน้ำฝนนะครับ โดยการปลูกอาศัยน้ำฝนแต่ละปีนะครับทุกคนฝนที่ตก ซึ่งไม่ได้รดน้ำนะครับทุกคนอาศัยแค่น้ำฝน ซึ่งปีนี้นะครับ ดอกต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ถือว่าดกนะครับทุกคน และจะพาทุกคนมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นเล็กแต่ว่าติดดอกเยอะมากนะครับ ติดดอกเยอะมากต้นนี้นะครับทุกคน ต้นเล็กนะครับ แต่ว่าดูช่อดอกเต็มต้น ช่อดอกแบบนี้เต็มต้นเลยนะครับ ดูข้างบน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในวันนี้ ที่พาทุกๆคนมาชมดูนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ